เยลลี่เห็นไหม
เหรอ
เยลลี่ดีท็อก
เออ แต่มันก็บ่มีผลอิหยังเนี่ย
แม่เลาว่ากินแล้วมันแพ้เสียง ลำแล้วจั่งกินเลาว่าทุเรียน
อันไหน
แม่นก
มาทุเรียน
หนูว่ามันก็แล้วแต่คนน่ะ
แล้วแต่อยู่แต่ว่านี่เป็นอยู่
เหรอ
มันหวานมันแหบใส่คอได้
แม่น บ่แม่นมันเหมือนเป็นร้อนทางในอะ
มันมันต้องสังเกตตัวเองอ่ะ ลองลองกินแล้วก็ดูอ่ะ
มันร้อนเนาะ
ต้องกินแล้วอิ่มเลยนะบ่แม่น
เหมือนกับหนูอะประเภทอีพวกยาฉีดคออะไรเงี้ยหนูใช้ไม่ได้เลย
อืม
ลูกอมอะไรเงี้ยกับตะเกียบอมใดแต่ว่าตอนนี้เพราะอะไร
บางคนแพ้อีหลียาฉีดคอ
เอาพี่ไปเอาอั่น
แฮ่งฉีดแฮ่งแหบ
ไม่กล้าเอามาใช้เลยแหละ
ค่อยไว้ใส่ละ
ก็ไปไอ้เข้าเข้าโรงบาลรอบนั้นก็เขาให้แนวฉีดจมูกมา
อืมไงว่าจะถ่ายรูปลูกกันยาก
กินบักม่วงบ่โอ้นกิน
บ่มื้ออื่น
กินข้าวอั่นต้มหัวงอกบ่จ้า
เงินเหรอ
อ้ายสิลงพร้อมอรดีเลยบ่ครับอืม
เนี่ยไปวัดได้ไหมล่ะ
บ่เฮ็ดกินดอกเช้าข้าวต้มบ่มีกินข้าว
โอ้ยน่ากินมาหลายเถอะเนาะ
อีหลี
เพิ่นยังสิเฮ็ดไปส่งเขาอีกได้อยู่มื้อนี้อยู่แต่หมู่เอื้อยอั่น
อืม
เขาบอกว่า
กล้วยเอาลงจากหันว่ามันยังก็เลยห่อ
เจ็บเราอะกิน กินหมูเยอะไม่ดี
อืม
ต้องกินทะเล แต่ก็รู้สึกว่ากินทะเลแล้วก็เออย่อยง่าย เรียนกู้อะไร
เขากรุ๊ปบีแหล้วเนาะ ชื่อว่าบอยแหม
อ๋อเกี่ยวกัน
จำเอาแต่เด็กน้อยเลย อั่นว่าเจ้าของกรุ๊ปบีเพราะว่า
แต่ว่าน้อง แสดงว่าน้องแอนก็กรุ๊ป A ตั่วซั้น
ไม่
โอบ่ว่า
รูปโอ
โอนี้มันไปได้ทุก เข้าได้ทุกกรุ๊ปใช่ไหม
ใช่
เข้าได้ทุกกรุ๊ปแต่รับได้แต่โอ
อืม
รับได้แต่โอ แต่ว่าให้ได้หมด
อืม ให้ได้หมด
อืมแต่ว่ารับได้แต่รับน่ะรับได้แต่โอ
เฮ้ยพี่วิทย์ใส่ตู้เย็นไว้ไหม
บ่ล่ะใส่ตู้เย็นบ่แซ่บบ่เสียดอก โอ้แม่นึ่งไปอันนั้นบ่นี่นึ่งไปวัดบ่
แม่น
น้องมาแต่งหน้าวันถ่าย MV อันอีหลีได้ดีอยู่
ไปปาม
อันนี้กระแต่งนำกันเลยแม่นบ่
เนี่ย
ช่างแต่งก็สวยสวย
คือจั่งน้อง
จากร้อยยี่สิบด้วยนั่นพี่วิทย์
อิหยังน้ำหนัก
จากน้ำหนักร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ไปกับพ่อ
รถได้หุ่นดีจังเนาะ
นมมาแล้วก็สิไปตัดเล็บ
มันกินให้มันอ้วนกว่านี้ก่อนมันว่า
อืม
มื้อนั้นว่าหยังเกาะยามกลางวันเว้ากับเราแหม
ยายถึงเมื่อหรอวะ
บ่คำเบิ่งหมอลำแล้วมัน
พี่วิทย์ร้อยเองเลยนี่นะมาลัยถวายพระดอกพุธลาย
หน้ามันบ่
โรงแรมเมืองไหนโรงแรมเมืองไหนขาวโอกโลกมันดอกไง
น้ำข้าวเอาแนวมาอาบน้ำเนาะเหนียวมาให้อืม
ก็ว่าบ่ร้อนเดะ ขนาดบ่ร้อนเดะนี่
แต่ว่าบ่ส่ำร้อนเดะมื้อนี้อยู่ในโกดังก็ดาย
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ยัง
คือแม่นอยู่